นางสาวสุนี เลิศเพียรธรรม รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เปิดกิจกรรม SRI Network Town Hall ในงาน อวแฟร์ 2025 พร้อมมอบรางวัลสุดยอดนวัตกรรม เครื่องสำอางไทย และ Cosmetic Innovation Award 2025 ดร.ชลิดา ธนินกุลพร ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงระบุว่า อุตสาหกรรมเครื่องสำอางเป็นอุตสาหกรรมศักยภาพสูงที่สร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรม ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมนี้ยังเปิดเวทีให้นักวิจัยและผู้ประกอบการนำผลงานไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ สะท้อนพลังงานวิจัยไทยที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่ตลาดโลกอย่างยั่งยืน
เนื่องจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเราอะนะคะเปิดสำนักวิชาที่สอนตรงในเรื่องของเครื่องสำอางนะเป็นมหาวิทยาลัยแรกนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ตอนปี 2548 ค่ะ เรามีหลักสูตรทั้งปริญญาปัจจุบันเรามีทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะเราก็ยังมีอาจารย์นักวิจัยค่ะ ที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในเรื่องเครื่องสำอางเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักของ ชาวโลกด้วยนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีผลงานนวัตกรรมที่อาจารย์เนี่ยได้ผลิตออกมานะคะ สามารถเอาไปขึ้นทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาในมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาด้านนี้เยอะที่สุดเลยค่ะ ก่อนหน้าเนี่ยมีถึง 70-80%ที่เป็นเครื่องสำอางหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีสาขาวิชาอื่นแซงมาบ้าง แต่ว่าเครื่องสำอางก็ยังเยอะอยู่ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรามีในมหาวิทยาลัยค่ะ และทีนี้นะคะ เนื่องจากผู้บริหารที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมา ท่านก็มองเห็นว่า ในภาคเหนือนะคะ เรามีพวก ผลิตผลทางการเกษตรหรือพืชอะไรพวกนี้เยอะนะคะ ดังนั้นสิ่งพวกนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นส่วนประกอบนะคะในเรื่องของ Health and Beauty ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเป็นยาสมุนไพรหรือว่าเป็นอาหารก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนี้มันก็เข้าธีมในสิ่งที่ผู้บริหารเนี่ยนะคะได้ มีนโยบายแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะทำเรื่องอะไรนะคะอันนี้คือที่มาว่าทำไมเราถึงเป็นเครื่องสำอางเนาะ นะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ